ในเรื่องอะไรบ้างครับวันนี้
ก็สอบว่าเรื่องเดิมๆนะครับก็มีว่าน้องออกไปตอนไหนกับใคร พอรู้สาเหตุหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราได้ให้อะไรเพิ่มเติมแก่เจ้าหน้าที่หรือเปล่าครับวันนี้
ก็มีแค่นั้นแหละเพราะว่าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับน้องก็รู้แค่นั้นเอง
ทราบว่าวันเกิดเหตุที่ว่าเราจะเข้ากุญแจเข้าห้องเนี่ย กุญแจห้องนี้ไม่ได้โทรไปหาเขาใช่ไหมครับได้หาผู้ตายแล้วมีผู้ชายเข้ามาในห้องนี้เป็นยังไงครับยังไงพวกเรา
ก็คือให้น้องเขาเอากุญแจห้องมาให้เพราะว่ากุญแจห้องที่ปั๊มไว้มันหักแค่นั้นเองค่ะน้องเขาก็ให้น้องผู้ชายเอามาให้
ครับ คือเรารู้จักหรือเปล่าครับ
ไม่รู้จักค่ะ ก็ที่เท่าที่รู้จักก็รู้แค่ว่ามีผู้ชายเอากุญแจเข้ามาให้แค่นั้นเอง
ครับแต่เราไม่เคยเห็นหน้าก่อนใช่ไหม
ไม่เคยเห็นค่ะ
ครับ
แล้วเรารู้จักกับ ไอ้ ทอมอีกคนหนึ่งไหมครับที่ชื่อฝนนะชื่ออะไร
รู้จักครับเพราะว่าเขาเคยไปกินข้าวหรือว่าไปนั่งทานที่ร้านที่ทำงาน
เป็นกลุ่มเพื่อนเราใช่ไหมเป็นกลุ่มเพื่อนหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับแค่รู้จักกันเฉยๆไม่ใช่กลุ่มเพื่อน
แล้วรู้สึกยังไงครับที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้
ก็ เศร้าใจอ่ะเพราะว่าก็เป็นคนใกล้ตัวเรา